สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการชัดๆทีมเดียวครับ ให้ทีมเดียวกันแบบชัดๆแบบนี้นะครับผมวันนี้จับมาที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีครับโหเน้นๆครับวันนี้ ทีมใหญ่สองทีมมาเจอกัน ไม่แดงก็น้ำเงินครับวันนี้ได้ลุ้นสนุกแน่นอน นะครับ ก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าแมนยูเหนือกว่าเชลซีถึงระดับเสมอเลยนะครับ โหแค่ถล่มเลสเตอร์มาเนี่ยนะ และเชลซีไปแพ้นิวคาสเซิลในลีกคัพเนี่ยนะ โอ้โหแค่ลีกคัพเกมล่าสุดทำให้ สถานการณ์พลิกผันครับแมนยูมาเหนือกว่าเชลซีถึงเสมอเฉยเลยนะครับทั้งที่ผลงานในลีกแมนยูไม่ดี เชลซีดีกว่าแมนยูชัดเจนแต่ว่าแมนยูเหนือกว่านะครับวันนี้ และเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับพี่ม้าหรือว่า อดีตกองหน้าของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างรุด วานิสเตอรอยครับก็ยังได้คุมทีม ในเกมนี้นะครับเพราะว่ารูเบน อมอริมยังยังไม่ได้ มาคุมนะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้คุมในเกมนี้อ่าถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าอมอริม ได้ งานกับแมนยูแล้วนะครับ ใช่ใช่ ใช่แล้วว่ารูเบน อมอริมเคยคุม พี เอส วี มาก่อนใช่ครับเมื่อก่อนเคยคุม พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะ นะครับผมแต่ตอนนี้เป็นผู้ช่วยโค้ชของเทนฮากก่อนแล้วตอนนี้ก็ขึ้นแท่นมาเป็นผู้จัดการทีมนะคุมประมาณเนี่ยครับสามสี่นัดนะครับแล้วก็ ต้องหลีกทางให้รูเบน อโมริมนะครับผม ภาษาแบบฉีกสัญญาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อย้ายมาแมนยูโดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งของเชลซีก็มีเอนโซ ไมสกา นะครับเหมือนเดิมอดีตนักเตะของยูเวนตุสนะครับผม อดีตกุนซือของเลสเตอร์ทำเลสเตอร์เลื่อนชั้นขึ้นมาพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ย้ายมาคุมเชลซีในฤดูกาลนี้นะครับ คงจำกันได้ใช่ไหมว่าเคยคุมเลสเตอร์มาก่อน นะครับสำหรับเอนโซ ไมสกา ก็ผมเชื่อว่าแมนยูน่าจะเบียดชนะ เชลซีได้นะครับ ใช่ใช่เพราะว่าฟอร์มแย่มาหลายนัดแล้วในในพรีเมียร์ลีกอันดับหล่นไปถึงที่สิบสี่แล้วนะครับก็ดูแล้วคงต้องเร่งเค้นฟอร์มแล้วครับไม่งั้นสถานการณ์แย่กว่านี้แน่อาจจะถึงขั้นลงไป โซนสีแดงโซนอันตรายสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบโซนตกชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คง แล้วกำลังมั่นใจด้วยตอนนี้คือแบบคงไม่ปล่อยให้โอกาส นี้หลุดลอยแน่นอนดูแล้วยังไงแมนยูชนะแน่เชื่อว่าแมนยูจะชนะเชลซีผมว่าน่าจะมี สองหนึ่ง อะไรเงี้ยนะครับ แมนยูคงจะเบียดชนะได้ จัดไปที่ ปีศาจแดง Red Devil นะครับผม Red Army แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แล้วมาพบกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาไปก่อนจริงๆอยากวิเคราะห์คู่อื่นอีกนะมีอีกหลายคู่น่าสนใจ นะครับผม ไม่รู้จะมีเวลาได้วิเคราะห์ไหมโอเคเดี๋ยวรอดูกันนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับบ๊ายบาย